นับเป็นข้อกล่าวหาในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ร้าวลึกรุนแรงตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่เคยมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาเลยก็ว่าได้เมื่อนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมทั้งห้ารัฐมนตรีต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี สอง นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สาม นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ห้า นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หก นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พฤติการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีลักษณะค้าความตายโดยเห็นวัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะ เหิมเกริมคิดการใหญ่โตในการสร้างกำไรจากวัคซีน ร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยหวังกอบโกยผลประโยชน์บนซากศพและคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชน เพิกเฉยละเลยทำให้ประชาชนสูญเสียโอกาสที่จะได้รับวัคซีนหลากหลายและทั่วถึงภายใต้โครงการโคแวคจนกระทั่งสถาบันวัคซีนแห่งชาติต้องออกมาขอโทษประชาชน ส่งผลให้การบริหารงานของกระทรวงสาธารณสุขล้มเหลว ผิดพลาด บกพร่องอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะการรับมือโรคอุบัติใหม่ ดังเช่น โรคโควิด สิบเก้า ที่เป็นวิกฤตของชาติอยู่ในปัจจุบัน จนเป็นต้นเหตุของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ไม่มีมาตรการการรองรับผลกระทบของผู้ใช้แรงงาน และโรงงานจากมาตรฐานของรัฐในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ประพฤติตัวเสเพไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมโรค เข้าไปในแหล่งอบายมุขจนเป็นต้นตอการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศ จนถึงปัจจุบัน ขาดจิตสำนึกรับผิดชอบ มุ่งแต่แสวงหาผลประโยชน์ทางการเมือง โดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของตน ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในการรับผลประโยชน์จากโครงการของหน่วยงานที่ตนกำกับดูแล หากปล่อยให้นายชัยวุฒิดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไป ยิ่งจะทำให้สังคมเกิดความแตกแยกมากขึ้น นี่ถือเป็นข้อกล่าวหาที่ดุเดือดมากๆเลยค่ะ เราคงต้องรอดูกันต่อไปว่า ฝ่ายค้านจะนำข้อมูลมาอภิปรายสนับสนุนข้อกล่าวหาได้หรือไม่ และรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายจะแก้ข้อกล่าวหาได้อย่างไรค่ะ